สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักน้องเชาเชากันนะคะ เชาเชาเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก น้องๆมาจากจีนค่ะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ควีนวิกตอเรียแห่งราชอาณาจักรทรงให้ความสนใจ เลยทำให้เจ้าเชาเชาเป็นที่นิยมในประเทศอังกฤษ ลักษณะของเชาเชาน่าจะคล้ายหมีขนแน่นฟูเหมือนสิงโต นอกจากนี้จุดเด่นของเชาเชาคือมีลิ้นสีดำ เชาเชาจะมีทั้งหมด ห้า สีค่ะ มีสีน้ำตาล สีดำ สีบลู สีครีม และสีชินนามอน ในสมัยราชวงศ์เชาเชาจะเป็นที่นิยมเลี้ยงเพราะเชื่อว่าจะเสริมดวงและบารมีของคนเลี้ยงค่ะ ลักษณะนิสัยของเชาเชาเขาจะไม่ชอบคนแปลกหน้า รักสันโดษ รักอิสระ ไม่ใช่น้องหมาที่ขี้ประจบ รักความสะอาดและซื่อสัตย์ต่อเจ้าของค่ะ เชาเชาจะเป็นสุนัขขนาดกลาง เลี้ยงง่าย ไม่ชอบอากาศร้อนสักเท่าไหร่ ไม่ชอบออกกำลังกาย แต่เจ้าของควรพาไปออกกำลังกายสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ส่วนเรื่องการดูแลน้องนะคะ น้องอาบน้ำได้เดือนละ สามถึงสี่ ครั้ง สามารถตัดขนได้ ตัดเล็บได้ แล้วก็ดูแลช่องปากพวกหินปูน ดูแลเรื่องผิวหนัง เรื่องขน ทานอาหารสำหรับน้องหมา ไม่ทานอาหารคน พาไปพบแพทย์ แค่นี้ก็หมดห่วง เรื่องการดูแลน้องแล้วค่ะ ส่วนพี่ๆท่านไหนอยากเลี้ยงน้องเชาเชา หนึ่งเจ็ดแปด FARM พร้อมให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ และมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ